สวัสดีค่ะทุกคนพบกับยูกะอีกแล้วนะคะ ในเกม play together แล้ววันนี้นะคะยูกะก็จะมารีวิวแพ็คเกจใหม่นั่นเองค่ะทุกคน และแพ็กเกจที่เราจะมารีวิวนะคะ นั่นก็คือแพ็กเกจหมีนุ่มนิ่มนะคะ แล้วก็น้องเป็ดนุ่มนิ่มนั่นเองนะคะ ซึ่งสองแพ็กเกจนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นแพ็กเกจที่มาคู่กันเนาะและแพ็กเกจนี้สามารถส่งให้กับคู่รักได้เลยนะคะ ทั้งสองแพ็กเกจเลยสำหรับใครที่อยากซื้อส่งไปให้กับคู่รักก็สามารถส่งไปให้ได้เลยนะคะทุกคน และแพ็กเกจหมีนุ่มนิ่มของเรานะคะ ก็จะมีอยู่สามชิ้นด้วยกันนะคะ ก็คือหมวกหมีขาวนุ่มนิ่มนะคะวันพีซหมีขาวนุ่มนิ่มบูทหมีขาวนุ่มนิ่มนะคะ ก็จะมีอยู่สามชิ้นเนาะมาในราคาเก้าสิบเก้าบาทนะคะ และซึ่งเป็ดนุ่มนิ่มนะคะ ก็มาในราคาเก้าสิบเก้าบาทเหมือนกัน แล้วก็มาสามชิ้นเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือหมวกเป็ดนุ่มนิ่ม ชุดเป็ดนุ่มนิ่ม แล้วก็บูทเท้าเป็ดนุ่มนิ่มนะคะ ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าแพ็กเกจนี้นะคะ เป็นแพ็กเกจเก่าที่วนขายใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เลยแบบ เออบางคนก็อาจจะแบบยังไม่ได้ซื้อหรือว่ายังไม่ได้ตัดสินใจซื้อมาก่อนหน้านั้นนะคะ ก็ยูกะมาทำรีวิวให้ดูนะคะ เผื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการตัดสินใจเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูชุดกันเลยดีกว่าค่ะว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ยูกะก็ใส่แล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นชุดแพ็กเกจหมีนุ่มนิ่มเนาะ ส่วนแพ็กเกจเป็ดนุ่มนิ่มก็จะอยู่กับอีกคนนึงนะคะ เดี๋ยวจะให้เขามาแสดงตัวแล้วก็มาให้เราดูว่ามันน่ารักขนาดไหนเนาะ ออกไปดูกันดีกว่า นี่อยู่ตรงนี้เลยกำลังวิ่งเล่นอยู่ หันหน้ามาหน่อยค่ะ อาหารมาแล้ว ชุดเป็ดนุ่มนิ่มก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน น่ารักมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าค่ะ ถ้าสมมุติว่าใส่กับขนาดอื่นแล้วจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะยูกะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ยูกะขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ